สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็มาเปิดบล็อก ของ Battle Spirit ที่เป็น collabo กับ Evangelion นะครับผม CB23 ครับ วันนี้ผมก็จะเปิด 2 บล็อกนะครับผม มาดูกันเลยว่า จะได้อะไรมั่งนะครับ ก็ที่อยากได้ก็คือ ทุกการ์ดทุกแบบนะครับ เพราะว่าผมสะสม ก็ ถ้า2บล็อกก็ขอให้ออก X Rare ทั้ง 6 แบบเลย อันนี้ก็จะเป็นซองแถมนะ ที่แถมอะไรเลยแกดูเลยก็ได้ ได้อะไร ที่อยากได้สุดก็คืออาสึกะ นะครับ แบนซองแรกได้ เป็นมารินะครับ ดูในบล็อกดีกว่า ก็น่าจะมี 22 นะ ดูทีละซอง ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกัน ว่าหมายเลข3นี่เป็นเคนซุเกะ วา02เทวทูตนะ แล้วก็เป็นลิลิต แล้วก็เป็นเกนโดนะ ระดับเล ผมใช้ กรรไกรตัดดีกว่าได้ง่ายๆ ซองที่2โชจิ วามัก7นี่อะไรเนี่ย หมู่บ้าน3นะครับในภาคสุดท้ายที่โชจิอยู่ และเป็นวาสุดหนึ่งแล้วก็ เป็นเลดเอ็มนะครับเป็น คาวารุนะ อันนี้เนี่ยผม ไม่ได้จำเทคเลยนะเพราะว่า ส่วนตัวไม่ได้เล่นนะครับ ก็สะสมอย่างเดียวเพราะชอบ evangelion นะ บล็อก ในคลิปที่เปิดไปชุดที่แล้ว <laughs> เรียกว่าได้ Double X มา2แบบเลยนะไม่ได้ secret สักใบเลยนะ เดี๋ยวรอบนี้ก็ขอ secret บ้างแล้วกันนะ ดูว่าจะได้ป่ะ เอาครับ ไม่ พูดหมายเลข4นะ ทูตเลข10เป็นอาสึกะนะ เอ็มนะ เป็น คาจิเรียวจิ เป็นลูกของคาจิกับ มิสโตะ อันนี้เป็นน้องของโชจิ อันนี้เป็นมายะ เป็น มารินะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายเอ้ย ดับเบิลเอ็ก โอ้ย ดับเบิลเอ็ก ก็แสดงว่าไม่ได้ secret แล้วใช่ไหม เป็นเลนะครับ ร่างผมยาว มาลอง ตอนนี้เอ็กเลยังไม่ออกสักใบเลยนะ ก็ผมก็ไม่รู้นะไหนมันใบไหนมันแพงนะครับ แต่ก็ เอาเป็นว่าขอให้ได้ทุกแบบแล้วกัน อันนี้เป็นปลอกคอนะครับ ที่เขารู้ใส่แล้วก็ระเบิด เป็นยูวาหมายเลข13เทวทูต ยูริตอีกแล้ว แล้วก็เป็น นิโอโตเกียว3ใบสุดท้ายเป็น หอกไกอุสนะครับ ก็เป็นหอกที่ ชินจิ ใช้ตอนสุดท้ายนะ เพื่อ ขอให้โลกที่ตัวเองเนี่ยมัน ไม่มีอีวาเกเลียนนะ เนาะริสโกะ เพนนะ อีวา01แล้ว นี่เป็นฉากตอนสุดท้ายนะ นี่สู้ในห้องนะ เทวทูตแล้วก็ เป็นเรนะครับ มันกำลังทำนาอยู่ ในหมู่บ้าน ยูอา02ขอคอยแล้ว ยูอา08 ยูอา01ครับ คือมีหลายอาร์ตมากนะ ไอ้ร่าง ไอ้ช็อตกลางโล่เนี่ย เพื่อกันให้ ยูอา01เนี่ย ก็เรทเอ็มนะครับ ไอ้ตัวอะไรมัน คาจิ หมู่บ้าน3ยูอามา44ยูอา08แล้วก็ เป็น X แรใบแรกของบล็อกนะครับ เป็นมารีนะครับ เป็นตอนสุดท้ายนะที่ มารีเจอกับชินจินะครับ ก็คือ มารีเนี่ยกระโดดลงมาจากอีวา08นะ แล้วก็ evangelion ก็หายไปจากโลกเลย อันนี้เป็นภาพช็อตสุดท้ายเลย ในท้ายเรื่อง อิซุโกะ วา02โชจิกับเคนสเกะ จริงๆเคนสเกะเนี่ยในภาค มันจะมีภาคหนังสือการ์ตูนนะ ก็คือเขาก็ได้ขับอีวาเหมือนกันนะครับ แต่ในภาคจักรวาลหลักอาจจะไม่ได้ขับ จริงๆภาคนี้โชจิก็ไม่ได้ขับนะ อันนี้อะไรผมจำไม่ได้แล้ว และก็เป็น อสึกะตอนเด็กนะครับ เพน เดี๋ยวทูต อีกแล้ว อีวามาร์คซีซี อันนี้เป็นหลากสี เป็นอีวามาร์ค8นะครับ แต่จริงๆอีวา คือมันก็เด่นอยู่ไม่กี่ตัวนะภาคสุดท้ายอะ เผลอๆเด่นอยู่แค่4ตัวก็คือ อีวา01 02อีวาหมายเลข8แล้วก็หมายเลข13ของเกนโดนะก็เด่นอยู่แค่นี้ เหลืออีก10ใบครับ ก็จะมีเอ็กแรอีก2ใบนะ ให้ลุ้น มิซึเกะ หมู่บ้านอีกแล้ว เอ้ย นี่เป็นอีวา08ตอนต้นเรื่องนะครับ ที่เอาหอไอเฟลมา จัดการ แล้วก็เป็น X Rare ใบที่2นะครับ เป็นอีวา08มาติดกันเลยนะ ก็มีอยู่แค่เนี้ย อย่างที่ผมบอก ไอ้พวกตัวละครก็เด่นกันอยู่แค่เนี้ย เรื่องเก่งไม่เก่งนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะ02เทวทูต หรือว่า01 02และก็เป็น คาวรุนะครับ คือการนี้มันเป็นประโยคที่คาวรุพูดนะครับ ก่อนที่จะ คอระเบิดไปนะครับว่า ก็มีเลข1กับเลข3ก็น่าจะพูดประมาณว่า อะไรนะไม่ น่าเชื่อว่าเทวทูต ลำดับที่1อย่างฉันจะกลายเป็นเทวทูตลำดับที่ตัวที่13ได้นะครับ ก็คือเสียงพี่หนึ่ง ภัทราวุฒิสมุทรนาวีคนภาคคาวรุลอยมาเลยนะตอนที่อ่านชื่อการครั้งแรก จึ๊บ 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 เป็นมิสโตะ <laughs> มิสโตะติดกัน2ใบอย่างนี้เลยนะ เมื่อกี้ก็08ติดกัน2ใบ อันนี้เป็นแกนวอล์กล่าง เล่นกับวิลเล่นะ โอเค นี่แล้ว เป็นเรท R นะครับ ยานบุนเดอร์ อันนี้ยานของภาคแรกเนี่ย มันเก่งใช่ไหม มันแพงมากเลยนะ ขนาดเป็นเรท R ใบละ500อ่ะ ผมเปิด ขนาดเปิด2บล็อกยังได้ใบเดียวเลย หมายถึงยานของภาคแรกนะ นี่แหละ ก็เริ่มจะซ้ำแล้วนะ เขียวนะ เป็นอีวา05นะครับ จริงๆตอนที่มันออกมาครั้งแรกเนี่ยมันอยู่นี่มืดนะ ตอนที่มาที่ขับก็เพิ่งเห็นแบบรูปร่างมันเป็นงี้นะ สำหรับ อีวาหมายเลข5เหลือเอ็กแรใบให้ลุ้นนะครับ อันนี้เป็นยานเหมือนกัน และก็เป็น อีวา02โค้ด999นะครับ ก็เป็นตอนที่ อาสกะเนี่ยใช้พลังเทวทูตนะ แต่สุดท้ายโดน เกนโดตลบหลังนะ เพน เอ้ย อาสึกะอีกแล้ว ก็เป็นร่าง ใช้พลังเทวทูตเหมือนกันนะ เหลือ3 2นะครับ X แล จะเป็นอะไร ขอเป็นสักตัวใน หมายเลข3หรือหมายเลข3หรือหมายเลข1ก็ได้ ซึโกะ จากละ02แล้วก็ ฟามาร์ค4 4มาต่อ เป็นมา6นะครับ อันนี้เป็นหัว R แสดงว่า X แลเป็นทองสุดท้ายเหรอ หรือว่ามันกินที่ double R ไปเลย9แล้วก็ เป็น X แลจริงด้วยนะครับ เป็นชินจินะครับหน้ากล่อง แต่จริงๆผมว่าเขาเลือกการ์ดที่มาทำ X Rare แบบดีนะ เพราะว่าอย่างบล็อกที่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นนักบินเนี่ย คาวรุ เล แล้วก็อสกะเนี่ย ได้เป็น X Rare หมดนะ แล้วก็เลยมาให้มาริกับชินจิเป็น X Rare บล็อกนี้นะครับ เดี๋ยวมีบล็อกนะครับ เดี๋ยวขอเก็บขยะแป๊บนึง มา ต่อกันที่ บล็อก2อันนี้ขอ secret บ้างแล้ว <laughs> ไม่อยากได้แล้วนะครับ double rare แล้วก็ขอไม่ซ้ำด้วยนะครับ เพราะว่า เหลือ2ตัวนี้กับ อีกตัวนึงน่าจะเป็นอีวา02นะ ถ้าผมจำไม่ผิด มาดูซองดำกันเลยนะ ถ้าซองดำยังซ้ำนี่แสดงว่าดวงแย่มากนะ เป็นเลนะครับ แต่ ของแถมมันก็เป็นฟอยล์นะทุกคน เป็นการ์ดฟอยล์นะ ด้านขวาเหมือนเดิม ชึบ อ้าวซ้ำแล้ว เรียบร้อยนะครับ เป็นมาริ สองแรกก็ซ้ำเลยอะไรวะ นี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมเปิดได้เอ็กแรซ้ำ จะซ้ำอีกพอ <laughs> หรือว่าต้องใช้กรรไกรตัด เฮ้ย ไม่อยากผมไม่เคยตัดแบบ คอทีเดียวอะ กลัวขาด ขอเป็นตัดทีละใบทีละซองแล้วกันนะ นี่ครับโลกที่ไม่มีอีวา เหมือนเห็นหอกนะครับ ใช่แล้วล่ะ X Rare นะครับ เป็น EVA หมายเลข1นะ ถ้าอยู่ฝั่งนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมจำเทคไม่ได้นะครับทุกคน เอ้ย อันนี้ผมก็น่าจะเพิ่งได้นะ เป็น มี evangelion หมาย8มาร์ค9ก็ลุ้นเหลือลุ้น secret กับ X Rare อีกใบ เฮ้ย มาลินะครับ ก็อย่างนี้ ตัวละครมันก็ มีอยู่แค่เนี้ย มันก็จะซ้ำๆเดิมๆนะฮะ คือขนาดพยายามเอาลูกกระจอกมาแล้วนะ ก็ยังแบบ คือตัวละครเรื่องนี้มันก็มีอยู่แค่นี้ครับ เฮ้ย เป็นอีวา01อันนี้ก็น่าจะเป็นช็อต ภาคแรกนะ ที่มันซูม sniper ยิงเทวทูตอะ เราวนกันอยู่แค่นี้ เป็นเรแล้วก็ เอ้า นี่มันได้ซ้ำกันใน เรทเอ็มนี่มันได้ซ้ำกันในบล็อกเดียว ได้เลยเหรอ ไม่รู้นะครับ ผมไม่ค่อยได้เปิด ไม่ได้เปิดบล็อก Battle Spirit บล็อก ฝั่งนี้ X Rare ออกไป2ใบนะ มาแล้วไม่ขี้เกียจใช้กรรไกรตัดแล้ว <laughs> ลุ้นนะ วันนี้มาบ่อยมาก เฮ้ย เฮ้ยอะไร เรทอาร์ เห็นสีแดงนึกว่า เอ็กซ์แรอีวา02 ขอไม่ซ้ำพอละ <laughs> ไม่รู้ใบต่อไปมันจะถูกกับแพงผมขอไม่ซ้ำพอ แล้วก็ มิสโตะ เป็น อาสึกะตอนเด็ก ไม่ใช่อาสึกะตอนเด็กหรอกมัน ทำลึกอะ เป็นเรทอาร์นะครับ เป็นตอนที่เกิด Second Impact แต่การ์ดถ้าผมจำผิดการ์ดน่าจะชื่อมนุษย์ยักษ์ หรือยักษ์แห่งแสงเนี่ย หมายครับคาโอรุ แต่เรทอาร์มันก็ ผมไม่รู้ว่ามันมีกี่แบบนะ ต้องมาเรียงอีกทีนึง เพราะว่าบล็อกที่แล้วเนี่ยผมนึกว่าตัวเองได้ครบเหมือนกันนะ ขาดไปใบหนึ่ง ขาดหอกลองกินุสอะ ที่เป็นเรท M แล้วก็เป็น อีวา02นะครับ ก็ขาดเท่ากับว่าขาด อีวาหมายเลข13อันเดียวนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เพราะว่าผมเป็นสายสะสมไม่ได้สายเล่น ก็จะไปหาซื้อแยกเอานะ ก็ไม่รู้ว่าแพงวะนะครับ ดีๆกว่าได้ซ้ำแล้วกัน เดี๋ยวลุ้นซีเคร็ตนะ อาสึกะอีกแล้ว แสดงว่ามันจะวางแบบ ถ้าสมมติมันมาเป็นใบสุดท้ายจริงแสดงว่า แต่มันก็สุ่ม ปอกคอนะ คาจิ ห้องสุดท้ายแล้ว อันนี้ต้องเป็น secret ใช่ไหม หรือว่าไม่การันตี ไม่การันตีใช่ไหมถ้าอย่างเงี้ย ก็เท่ากับผมเปิดมา4บล็อกนี่ไม่ได้ secret เลยเหรอ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้นะ ก็ แสดงว่า มันได้ 3 X-ray เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมแยก X-ray มาให้ดู แต่มีเรท M ซ้ำกัน ใบหนึ่ง อันนี้คือปกติใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ แสดงว่าผมเปิดมานี่ไม่ได้ secret สักใบเลย อะไรวะ โอเคครับได้5แบบนี้แหละ เพราะอีกแบบหนึ่งมันก็ เป็น มาริดี ก็ขาดอีวาหมายเลข 13 นะครับ ให้เป็นตัวนี้แหละ แล้วก็ ไม่มี secret สักใบเลยนะครับ ก็เท่านี้นะครับ เพราะว่า ไม่มีอะไรแล้วให้เปิดบล็อก ก็ไม่รู้ว่าทางบันไดนี่จะ เอา evangelion มาอีกหรือเปล่านะ เพราะว่า มันก็จบไปแล้วอะ <laughs> evangelion ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงต่อนะครับสำหรับตัวซีรีส์ของ Battle Spirit นะก็ ถ้ามีก็ <laughs> ไว้มาเปิดกันอีกครับนี่ก็ขอบคุณครับผม